วันนี้นะครับแพนขับรถ อี วี มาเทียบกับรถ อี วี ที่บ้านพี่หนุ่ยครับ จอดเรียงกันไปเลย สี่ คันแบบนี้ แต่ว่าเราเนี่ยขอคัดคันที่น่าจับมาชนกันที่สุด เทียบกันหมัดต่อหมัดไปเลยครับว่าฟีเจอร์ feeling แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยคันไหนจะเข้าตา คันไหนจะถูกใจ ถ้าเกิดเลือกได้เราจะเลือกคันไหนดีครับ
เอาละครับ ลงจากรถมามาคุยกันถึงเรื่องการดีไซน์ภายนอกของทั้งสองคันก่อนแล้วกัน ฝั่งของ Ora เนี่ยก็จะเป็นดีไซน์แบบ Retro Futuristic นะครับ ก็จะมีเส้นโค้งๆ ดูแบบทันสมัยในรูปแบบของที่แบบเหมือนรถเต่าเก่าๆนิดนึง แต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นแนว Racing หน่อยนะครับ ออกแนวแนวสปอร์ตรถแข่งนิดนึง ก็จะมีเส้นที่เป็นค่อนข้างเป็นเส้นแข็งๆ เป็นดีไซน์เหมือนแบบตรงเลขาคณิตอะสี่ลงสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ทั้งคู่ก็มีไฟเป็น daytime light เหมือนกัน ก็คือไฟที่ให้แสงสว่างตอนกลางวันเหมือนกันนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวภายในเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ก็เริ่มจากนี่เลยบริเวณคอนโซลนะครับที่มีหน้าจอข้างหน้าเนี่ยก็จะมีหน้าจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ เจ็ด นิ้วตรงนี้ทั้ง Ora แล้วก็ทั้ง เอ็ม จี สี่ อ่ะทั้ง สอง รุ่นมีขนาดหน้าจอที่เท่ากัน ทั้งจอที่แสดงผลมัลติมีเดียต่างๆ กับจอที่แสดงพวกเกมิเตอร์ต่างๆนะครับก็คือเท่ากันเลย สิบจุดสองห้า กับ เจ็ด นิ้วครับ ส่วนในด้านการใช้งานจริงเนี่ยอันนี้ตอนที่แพนลองขับนะครับพอเราจับพวงมาลัยแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าของฝั่ง Ora เนี่ยจอตรงเนี้ยจะอยู่ด้านขวามาหน่อย พอเราจับพวงมาลัยแบบนี้ก็จะทำให้รู้สึกว่ามือของเราเนี่ยไปบังหน้าจอทำให้อาจจะมองอะไรบางอย่างได้ไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความละเอียดของกล้อง อันนี้แพนต้องบอกว่าของ Ora เนี่ยชัดเจนมากๆ ของ เอ็ม จี เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยชัด แต่ว่าเราได้มุมมองภาพ Bird Eye มาช่วยก็จะมองง่ายขึ้น แต่ว่าถ้าจะเอาแค่ความชัดของกล้องมองหลังเนี่ยแพนว่า Ora เนี่ยกินขาดนะครับ ส่วนของ เอ็ม จี ตอนที่เราจับพวงมาลัยแบบนี้หน้าจอจะอยู่ทางซ้าย เพราะว่าไม่ได้อยู่เป็นแผ่นเดียวเหมือนของ Ora นะครับทำให้เรายังสามารถมองเพลงมองอะไรอย่างอื่นได้ชัดเจนอยู่นะครับ การชาร์จแบตต่างๆนะครับ ทางฝั่ง Ora เนี่ยต้องบอกว่าก็ให้จุดชาร์จมาค่อนข้างพอสมควรเลย แต่ว่าจะเป็น ยู เอส บี เอ หมดเลยนะครับ จุดทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี เอ ที่เราใช้เชื่อมต่อ Android Auto กับ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส บี เอ สำหรับการชาร์จ แล้วก็ด้านขวาสุดเป็นที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็พิเศษอีกอันหนึ่งก็คือมีช่อง ยู เอส บี เอ อีกหนึ่งช่องที่บริเวณคอนโซลด้านหลังด้วย อันนี้ก็ให้คนที่นั่งด้านหลังเนี่ยสามารถชาร์จแบตไปได้ด้วยนะครับ แต่ในฝั่งของ เอ็ม จี เนี่ยก็จะมีช่องชาร์จคล้ายๆกันก็คือมี ยู เอส บี เอ สำหรับการต่อมัลติมีเดียต่างๆ หนึ่ง พอร์ตนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี ซี สำหรับการชาร์จ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็จะมีที่จุดบุหรี่ หนึ่ง พอร์ตครับสำหรับเรื่องของเกียร์นะครับ ทางฝั่งของ Ora แล้วก็ฝั่ง เอ็ม จี เนี่ยมีความคล้ายกันก็คือเป็นเกียร์หมุนแบบนี้นะครับ ใช้ในการเปลี่ยนนะครับ สามารถเปลี่ยนสลับไปมาแบบนี้ได้ แล้วก็มีเบรกมืออยู่ใกล้ๆกันนะครับ ของ เอ็ม จี สี่ ก็จะเป็นหมุนแต่ว่าไม่ได้หมุนฟรีไปเลย จะหมุนแล้วก็ดีดกลับนะครับ แต่ว่าที่ต่างกันก็คือ เอ็ม จี เนี่ยจะมีปุ่มกดตรงกลางให้เข้าเป็นเกียร์ P หรือว่า Parking นั่นเอง แต่ในฝั่งของ Ora ตรงนี้ไม่มีครับ
เราจะวัดเนี่ย เริ่มต้นเราจะวัดจากอะไรก่อน
เราจะวัดจากแพลตฟอร์มก่อนแล้วกัน พูดอย่างนี้ คือต้องบอกว่าทั้งสองคันน่ะทั้ง Ora แล้วก็ทั้ง เอ็ม จี สี่ มันเป็นรถ อี วี ก็จริง แต่ว่าหลายๆ ค่ายหลาย ๆ รุ่นเนี่ยเขาก็เลือกที่จะเอารถสันดาปที่มีอยู่แล้วอะมาแปลงเอาเครื่องยนต์ออก
อืม
เครื่องยนต์ที่เป็นน้ำมันออก เพื่อใส่เป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้า
อืม
แต่ว่า Ora Good Cat คันนี้กับ เอ็ม จี สี่ ที่เราจะมาวัดกันเนี่ย
อืม
เฮ้ย ทั้งสองคันเนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่ออกแบบมาเพื่อรถไฟฟ้า เรื่องที่สอง เราจะมาเทียบสเปคก่อน
อืม
เอาเป็นว่าคุณยังไม่ต้องมีรถในมือ
อ่า
เฮ้ย คุณเปิดเว็บอ่ะ คุณก็เทียบได้ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแตกแยกย่อยคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้น
อ่า
เออ เราก็จะมาลองลองให้ดูว่าเฮ้ย ปริมาณแบตเตอรี่ที่เยอะกว่า อันนี้น้อยกว่า อันนี้กำลังเยอะกว่า ตอนขับจริงรู้สึกไงวะ
อืม
เออ อะไรอย่างนี้ดีกว่า
เอาแบบ feeling plan จริงๆเลยนะ
feeling แพงจริงเลย
เออไม่ต้องแบบว่าอวยนะ
ไม่อวยไม่มีอวย
คลิปนี้ไม่มีอวย
ไม่มีอวย นี่เรา original แบไต๋อยู่แล้ว
ห้ามอวยนะ
ไม่มีอวยครับ
เออ
เราพูดกันมาหลายเรื่องแล้ว เออ เรามาเข้าเรื่องสเปคกันหน่อย
สำคัญเลยตรงเนี้ย
เรื่องแรกที่ทุกคนก็อาจจะอยากรู้หรือไม่อยากก็ไม่รู้ ก็คือเรื่องของปริมาณแบตเตอรี่
เฮ้ยอยากรู้อยากรู้อยากรู้
เออ ปริมาณแบตเตอรี่เนี่ย ORA ชนะ เอ็ม จี เพราะว่ามีปริมาณความจุแบตเตอรี่ที่เยอะกว่าอยู่ที่ประมาณ
ยังไง
หกสิบสาม นิดๆ กิโลวัตต์อาว
อ่า
ในขณะที่ เอ็ม จี สี่ เนี่ยมีอยู่เพียงแค่ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะดูเรื่องระยะทางในการขับเนี่ย
อืม
เฮ้ย ORA ก็จะได้เยอะกว่าด้วย เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องที่ ORA แพ้แล้ว
เฮ้ย
อ่ะ ก็คือเรื่องของแรงม้า
อ่า
ก็คือเราขับแล้วเรารู้สึกฉุดกระชากแรงแค่ไหน
หลังติดเบาะ
เออ หลังติดเบาะคำนี้เลย ORA เนี่ยจะมีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า
อืม
ในขณะที่ เอ็ม จี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า อ่ะเอ็ม
อ่า
จี ก็จะมีความแบบเหยียบแล้วอื้ออ่า
พุ่งพุ่ง
ติดเบาะมากกว่า
อืมอืม
ก็จะสืบเนื่องมาที่เรื่องของ torque หรือว่าแรงบิด
อ่า
อ่ะ พอแรงม้าน้อยกว่า แรงบิดก็น้อยกว่า แรงบิดของ ORA เนี่ยเลยมีแค่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตร ในขณะที่ เอ็ม จี เนี่ยมี สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
อืม
ก็จะนั่นแหละ รู้สึกฉุดกระชากเยอะกว่า เรื่องต่อไปคือเรื่องของความเร็วในการชาร์จ
อ่านี่สำคัญ
อ่ะ อันนี้ตามสเปคเลยนะ แต่เขาให้ไม่เหมือนกัน อาจจะต้องแบบใช้วิจารณญาณการวิเคราะห์นิดหน่อย ของ ORA เนี่ยเขาจะบอกว่า ศูนย์ถึงแปดสิบ ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือ หกสิบ นาที
เฮ้ยไวอยู่นะ
แต่ในขณะที่ เอ็ม จี เขาบอกว่า สิบถึงแปดสิบ ไม่เหมือนกันนะ ORA ศูนย์ถึงแปดสิบ เอ็ม จี สิบถึงแปดสิบ ใช้ระยะเวลา
อืม
สามสิบห้า นาที
อ๋อ
อ่า ไม่เหมือนกัน คนละหน่วยกัน
อ่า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 
อ่าคนละหน่วยกันอ่า ประมาณนั้น ต่อไปก็เป็นเรื่องของราคา อันนี้ผมมองว่าอาจจะไม่ได้เรียกว่าชนะแพ้ เพราะว่าลดราคาเกือบล้านต่างกัน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย อันนี้ไม่ต่างกันเยอะ
อืม อืม
ถือว่าข้อนี้ให้เสมอกันละกัน อ่าก็คือ
อ่า
ORA เก้าห้าเก้า เอ็ม จี เก้าหกเก้า แค่นั้น นี่คือสเปค
ต่างกันไม่มาก
ที่ถ้าเกิดคุณไม่ขับ คุณสามารถเปิดในเว็บไซต์
อืม
เช็ครายละเอียดได้ เออ ลองไปดูตามได้วิเคราะห์ได้ แต่ว่าวันนี้เราคงไม่ได้แค่เอาสเปคมาตีมาเล่าให้ฟัง
อืม
เออ เราก็จะมาทดลองขับให้
อืมอืม
ให้แล้วก็มาบอกกัน เออ จริงๆไปเลยว่า เฮ้ย ขับ ORA รู้สึกไง ขับ เอ็ม จี รู้สึกไง
อืม
นะฮะ
พี่ว่าเห็นเขาชอบวัดกันนะ
อืม
อ่าเรื่องมอเตอร์
โอเค อ่ะมอเตอร์ต้องบอกงี้ว่าเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องกำลังขับ ไม่ได้พูดถึง
อืม
torque แต่เราพูดถึงการขับหน้าขับหลังก่อน
อืม อืม
ทั้งสองคันเนี่ยเอ้ยราคาใกล้กันจริง แต่ว่า ORA ขับหน้าสองล้อหน้า ส่วน เอ็มจี
อ๋อ
ขับสองล้อหลัง ไม่มีคันไหนขับสี่นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการ handling จะไม่เหมือนกัน การเข้าโค้งจะไม่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง ORA ก่อนเราจะเจอโค้งหน้า
จัดสัก อืมจัดสักโค้งนะ
เราใส่สักนิดนึงนะ
ลุย
อ่า ใส่สักนิดนึง
เออเอาจริงดิ
ตั้งภาพเตรียมเตรียมสาบแล้วนะครับ อ่า
เฮ้ยได้อยู่
คือเราแค่รู้สึกว่าปกติแล้วเนี่ยการขับหน้าเนี่ยมันจะเข้าโค้งคม แต่ว่าท้ายมันจะมีการปัดปัดหน่อย แต่ว่าเมื่อกี้เข้าโค้งความเร็วในหมู่บ้านเนี่ย เฮ้ยก็ก็ก็อยู่
ดึงอยู่ดึงอยู่
เออก็อยู่อ่ะแต่ข้างหลัง
ดึงเนี่ยเนี่ยดึงดึงเนี่ย
อ๋อ ดึงดึงที่จับ
ดึง ดึงที่จับอยู่ โหมดการขับขี่อะมันมีอะไรบ้างอ่ะ
มันมีโหมดที่น่าสนใจที่คิดว่า คนเดี๋ยวนี้เริ่มกล้าใช้มากขึ้นก็คือ Adaptive Cruise Control อ่ะปกติเราเคยได้ยิน
อ่า
Cruise Control อยู่แล้วก็คือเราสามารถตั้งความเร็วได้ แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเหยียบคันเร่ง
เฮ้ย
แต่ทีนี้คำว่า Adaptive เนี่ยก็คือว่ามันจะมีการสแกนรถคันข้างหน้า ข้างหลังข้างๆอะไรเงี้ยแล้วก็ปรับความเร็วตามรถคันข้างหน้าด้วยทำให้สมมุติเราตั้ง
อืม อืมอืม
Adaptive ไว้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วรถคันข้างหน้าขับ หนึ่งร้อยสิบ คันของเราก็จะเว้นระยะห่างแล้วก็ลดความเร็วให้เหลือ หนึ่งร้อยสิบ เหมือนกัน
เหมือนคนขับจริง
ถูกต้อง แต่เดี๋ยวเราจะไปลองดูว่ามันทำได้มากแค่ไหน เออ มันจะเนียนแค่ไหน การเบรก จะมีอะไรที่เราไม่คาดฝันเกิดขึ้นหรือเปล่า
ๆอ่ะอันนี้สดๆเลยนะ
สดๆเลยสดๆเลย
สดๆเลยนะไม่เคยลองนะ
สดๆเลยไม่เคยลองเหมือนกัน ไม่เคยลองเหมือนกันงั้นผมจะกดไปหนึ่งครั้งนะครับ ผมเปิด Cruise Control แล้วนะครับ
Adaptive
ตอนนี้ Adaptive แล้ว นี่ อันนี้คือระยะที่เราห่างจากคันข้างหน้า
อืม
นะฮะ อันนี้คือสีเขียว นี่คือห่างกำลังดี ผมก็คือไม่ได้เหยียบคันเร่งแล้ว ขาขวาผมไม่ได้เหยียบแล้วนะฮะ
เก็บเก็บ
อ่า ทีนี้มันก็จะไปอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ คันข้างหน้าเบรกก็จะเบรกตามนะครับ
อืม
ผมแค่ประคองพวงมาลัย
อืม
อ่า เนี่ยคันข้างหน้าช้าลง ตอนนี้เหลือ สี่สิบแปด
เออรู้สึกได้ช้าลง
ก็ สี่สิบแปด รู้สึกว่าช้าลง
ช้าลงช้าลง
แล้วถามว่าทำได้ดีไหม
ไม่ได้เหยียบเบรกนะ
ผมว่าทำได้ดี ตอนนี้ยังดีอยู่นะ เออ แต่เดี๋ยวเรามาดูว่าพอถึงทางแยกที่เขาต้องเบรกเลยอ่ะ เฮ้ย มันจะเป็นยังไง นี่คือแบบขับเร็วเท่ากันเลย คือถ้าเกิด อ่ะง่ายๆว่าถ้าเกิดคันข้างหน้าขับไม่ดีอ่ะ เบรกเบรกเร่งๆอ่ะ เราก็จะมึนหัวไปด้วย
อืม
เออ แต่ว่าถ้าเกิดเขาขับดี เราก็จะตามเขาได้อย่างสบายนะฮะ ย้ำไว้อีกหน่อยว่า
แบทเทิลเบนหน่อย
ถ้าเกิดใครที่จะใช้ Adaptive Cruise Control อย่าประมาท เออ อย่าประมาท
ถูก
ไม่ ไม่ใช่ว่าคุณแบบ โอ้โห นั่งขัดสมาธิเอาเท้าขึ้นมาบนเบาะอย่างเงี้ย
โอ้หลับหลับขับรถ
ไม่ได้เออก็แค่มันจะช่วยให้คุณไม่เมื่อย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คุณพักเท้าได้นิดหน่อย
อืม
แต่คุณก็ต้องประคองเลน ต้องมีสมาธิเหมือนเดิม
อืม
นะฮะ ประมาณนั้น ในรถพี่หนุ่ยสักที เย็นกว่าที่คิด
เออแอร์เย็นดี
เออหมายถึงว่าเวลาเย็นกว่าที่คิด
ช่ำช่ำ อ๋อ
เอออะไรวะเนี่ยเอ้ย
ทุย จะหกโมงอยู่แล้ว
เออ
มาโชว์หน่อยสิขับโชว์หน่อย
ไปครับ
แพนอยากโชว์อะไรบ้างคันนี้
ผมอยากจะลอง Adaptive Cruise Control ก่อน
เฮ้ยมีเหมือนกันเหรอ
มีเหมือนกัน พอเมื่อกี้ไปลอง Ora มารู้สึกว่า เฮ้ย ประทับใจ
อืม
เออ อยากรู้ว่าของ เอ็ม จี เนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนในการเบรกในการอะไรต่างๆ อ่ะ
ได้ไปลองดูดิออกต้องออกถนนใหญ่นะ
ไป ออกถนนใหญ่ครับ ไป อ่า เดี๋ยวเราลองไป Adaptive Cruise Control ครับ ไปครับ ไปครับ อ่า ตอนนี้ผมตั้งความเร็วไว้ที่ เจ็ดสิบ อ่า แต่ถ้ารถคันข้างหน้าเบรกมันก็จะชะลอตามนะครับ นี่รถคันข้างหน้ามีการเลี้ยว ก็มีการชะลอตาม
อ่าฉลาดใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
อ่าไม่แย่นะ แต่มีกึกกึกนิดนึง
ไม่ smooth เท่า Good Cat
ไม่ smooth เท่า Ora อ่า
อืม
อ่า นี่เบรกสนิท สนิทเลย นะฮะ แล้วเดี๋ยวพอรถคันนี้เลี้ยวไป ผมคาดว่านะ จะเร่งกลับสู่ความเร็วที่ผมตั้งไว้คือ เจ็ดสิบ เลย อ่า เดี๋ยวไปลองดูพร้อมกัน นี่ปึ๊บ
ข้างหน้าเลี้ยวละ
เดี๋ยวละอ่ะผมยังไม่ได้เหยียบนะ ผม ผมแค่เอาเท้ารอไว้เฉยๆอ่า รถผ่านไปแล้ว ไม่มีใครมันเห็นแล้ว
อันนี้แพนเหยียบไหม
ไม่ได้เหยียบนะ
นี่ไม่เร่งกลับขึ้นเองเลยนะ
ถูกต้อง
เห็นตัวเลขไหม
เร่งกลับเป็นเจ็ดสิบ
สี่สิบละ
อ่า เร่งเองนะครับ ไม่ได้ ผมไม่เกี่ยวนะ อ่า นี่เราก็จะ เจ็ดสิบ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอคันข้างหน้าที่ช้ากว่าเรา ก็จะมีการชะลอให้ อันนี้คือ Adaptive Cruise Control ทดสอบกันไปทั้งสองคันเรียบร้อยกับ เอ็ม จี สี่ แล้วก็ Ora Good Cat นะครับ ก็ต้องบอกงี้ว่ามาสรุปกันสั้นๆว่าเออถ้าเกิดใครที่เป็นแบบสายสปอร์ต ชอบลุยๆนะครับ อยากขับแบบตอบสนองดีๆแทนว่า เอ็ม จี สี่ อันนี้เป็นทางเลือกที่ดี แต่ว่าถ้าเกิดใครคิดว่าเฮ้ยขับในเมืองบ่อยกว่า ไม่ได้ใช้ความเร็วเยอะ ไม่ได้เข้าโค้งบ่อยนะครับ แล้วอยากได้ที่รูปร่างน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยผมว่า Ora Good Cat อันเนี้ยก็เป็นทางเลือกที่ดี ซึ่งทั้งสองอันก็มีข้อดีแล้วก็ข้อสังเกตที่ไม่เหมือนกันนะครับแพนก็เล่าไปแล้ว อย่างของ เอ็ม จี สี่ เนี่ยแพนชอบที่ handling มันดี รู้สึกว่าน้ำหนักมันดีกว่า แล้วก็ให้การตอบสนองที่ดีกว่า แต่ว่าก็จะมีจุดที่อาจจะไม่ค่อยชอบ เช่น จุดชาร์จแบตที่พอเราวาง wireless charge ปุ๊บ แล้วเราขับเร็วหน่อย ก็จะมีการขยับเขยื้อน แต่ว่าอันนี้แล้วแต่ส่วนของฝั่ง Ora เนี่ยเฮ้ยมันมีหลายจุดที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบ จุดที่ชอบก็คือเรื่องของ Adaptive Cruise Control อันนี้ทำได้เนียนเลย การเข้าโค้งการ U-turn เฮ้ย อันนี้ทำได้ดี ติดตามตลอดแล้วก็เลี้ยวตามด้วยนะฮะ รวมถึงแอร์เย็นฉ่ำมาก แล้วก็เสียงแอร์ ถ้าเกิดเทียบกับ เอ็ม จี สี่ เฮ้ย เสียงคอมเพรสเซอร์เงียบกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังค่อนข้างมี legroom ที่กว้าง นั่งค่อนข้างสบาย ใส่ของได้ประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้แล้วก็เวลาที่เราเปิดประตูออกมาเนี่ยก็เรียกว่ามี Welcome Seat ก็จะมีการถอยเบาะออกมา ให้เราสามารถขึ้นแล้วก็ลงได้ง่ายขึ้น รวมถึงมีสิ่งที่ผมชอบจริงๆ คือเรื่องเบาะนวดนั่นเองนะฮะ ก็หวังว่าไอ้ที่แพนบอกไปทั้งหมดเนี่ยทั้งของ เอ็ม จี สี่ แล้วก็ของ Ora Good Cat เนี่ยจะช่วยให้ใครที่กำลังลังเลอยู่ มีเงินสักล้านหนึ่งเนี่ยอยากจะซื้อรถ อันไหนดีเลือกระหว่าง สอง ตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเลือกไม่ได้ มีข้างหลังอีกอันหนึ่ง บี วาย ดี Atto สาม แต่ว่าอันนี้จะเกินล้านไปหน่อย
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ